เอาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามาแกงฟักทองใส่ไก่แซ่บๆสู่กินจ้า ตามยายมาเลยจ้า กระเทียม ตะไคร้ หอมแดงคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า ไก่ก็สับเป็นชิ้นน่องไก่น่องใหญ่ๆจ้า ไปเริ่มกันเลยจ้า จ้า ใส่เครื่องแกงลงไปเลยจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยเสียดายล้าง ล้างถ้วยใส่ก่อน ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า ใส่ไก่เข้าไปจ้า หลังจากที่ไก่สุกแล้วยายก็ใส่ฟักทองพริกใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดบ่ได้ไปเก็บสดๆพี่น้องเอ้ย เก็บมาไว้ <laughs> อยากแห้งจักหน่อยบ่เป็นหยังจ้าหอมคือเก่า ปรุงผงนัว แล้วก็น้ำปลานิดนึงจ้า พอสุกแล้วเราก็ใส่ ใบแมงลักกับต้นหอมจ้า ตาเก็บมาให้พี่น้องจ้าจากสวน หอมหอมจ้า สดจากสวนเลยจ้า อร่อยน่ากินเลยจ้าทุกคน แกงไก่ใส่ฟักทอง แกงอีสาน แกงลาวๆเรา แกงบ้านๆเราจ้าพี่น้องจ้า แซ่บคือหยังนี่นะ นะ หอมผักอีตู่ หอมเครื่องแกงโอ้ย